Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Each day we take a verse and allow the Holy Spirit to speak to us in a fresh way through this verse.
ใน ทุกๆวันนะครับ เราเองก็จะนำข้อพระคัมภีร์มา1ข้อนะครับ แล้วก็อนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสอนความจริงกับเราจากข้อพระคัมภีร์ข้อนั้นนะครับ
Many Christians desire God to speak to them.
คริสเตียนมากมายมีความปรารถนาที่อยากจะให้พระเจ้าพูดกับ เขา
And many times they think that God only speaks to them or mainly speaks to them through audible voice.
แต่ว่าหลายๆครั้งเขาคิดว่าพระเจ้าจะพูดกับเขาผ่านทางเสียงที่เราได้ยินจากหูของเรา
And He can speak to us audibly.
คือพระเจ้าสามารถพูดกับเราด้วยเสียงแบบนั้นได้อยู่แล้วนะ ครับ
But in the New Covenant,
แต่ในพันธสัญญาใหม่
the primary way He speaks to us
วิธีหลักๆเลยที่พระเจ้าพูดกับเรา
is through the written Word of God.
คือโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกเอาไว้
It's where when we read the Word of God or study the Word of God and the Holy Spirit enlightens truth to us.
เพราะเมื่อเราเองได้อ่านจากถ้อยคำศึกษาถ้อยคำมันก็คือช่วงเวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถจะให้ความสว่างกับเรานะครับ จากถ้อยคำของพระเจ้า ได้
So if God chooses to speak to you through His audible voice, praise God.
ก็ถ้าพระเจ้าเลือกที่จะพูดกับคุณผ่านทางเสียงที่คุณได้ยินจากหูของคุณเนี่ย ก็ถือว่าขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์นะครับ
Enjoy that experience.
ก็มีความสุขกับสถานการณ์ตรงนั้นไป หรือว่าประสบการณ์แบบนั้นไป
But I'm saying you don't have to wait for that audible voice.
แต่ผมอยากจะบอกกับคุณว่าคุณไม่จำเป็นต้องรอเสียงแบบนั้นก่อน
There is a sure way to hear the voice of God.
เพราะมันมีวิธีที่แน่นอนชัดเจนและทำให้เราสามารถได้ยินเสียงของพระเจ้าได้ทุกวันเลย
Which is through the written Word of God.
ก็คือผ่านทางถ้อยคำที่บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์นะครับ
And no matter how God speaks to us,
และไม่ว่าพระเจ้าจะพูดกับเราด้วยวิธีไหนก็ตาม
when He speaks to us, faith will arise.
เมื่อพระองค์พูดกับเราเราก็จะเห็นว่าความเชื่อเนี่ยมันทำงานเกิดขึ้นในจิตใจของเรา
God's voice, God's word will never cause fear.
เสียงของพระเจ้านะครับ จะไม่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกกลัว
It'll always make faith come alive.
แต่มันจะทำให้ความเชื่อมีชีวิตขึ้นมาต่างหาก
This is how we judge whether we have heard the voice of God or not.
นี่คือวิธีการที่เราจะเอามาตัดสินนะครับ ว่าเราได้ยินเสียงของพระเจ้าจริงหรือเปล่า
God's voice never leads to fear.
เพราะเสียงของพระเจ้าไม่มีวันจะนำเราไปสู่ความ กลัว
It leads to faith,
แต่จะนำเราไปสู่ความเชื่อ
peace,
สันติสุข
joy,
ความชื่นชมยินดี
and confidence in Him.
และความมั่นใจในพระองค์
So I pray that today, through the Word of God, you will hear the voice of God in your heart.
ผมก็ขออธิษฐานนะคะ ว่าวันนี้โดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า คุณเองก็จะได้ยินเสียงของพระองค์ที่พูดกับใจของคุณ
You need to know this,
คุณจำเป็นต้องรู้ตรงนี้ ด้วยนะครับ
that God knows exactly what you're going through.
ว่าพระเจ้าเนี่ยรู้เป๊ะเลยนะว่าคุณกำลังเจอกับอะไรอยู่
I don't know what you're exactly going through,
คือผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณกำลังเจอกับอะไรอยู่บ้าง
but God knows.
แต่พระเจ้ารู้นะครับ
And I believe that even through these devotionals,
และผมเชื่อว่าโดยผ่านทางการ ศึกษาพระคัมภีร์ตอนเช้าสั้นๆแบบนี้
God will meet you right where you are.
พระเจ้าก็มีโอกาสที่จะได้พบกับคุณในจุดที่คุณอยู่
And one moment of hearing from God
แล้วแค่การได้ยินเสียงของพระเจ้าแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
can <laughs> turn your life around.
ก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ใหม่นะครับ
That's the beauty and the power of God's word.
อันนี้ก็คือความงดงามและพลังของถ้อยคำ พระเจ้า
So remember today, God loves you.
อย่าลืมนะครับว่าพระเจ้ารักคุณ
He knows your needs.
พระเจ้ารู้ว่าคุณเนี่ยต้องการอะไร
He's watching over you. He cares about you.
พระองค์เป็นห่วงเป็นใยคุณ พระองค์คอยเฝ้าดูแลชีวิตของคุณอยู่
Don't feel like you're all alone.
อย่ารู้สึกว่าฉันเนี่ยอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวตามลำพังนะครับ
He's always with you,
จริงๆพระเจ้าอยู่กับคุณเสมอ
walking with you,
ดำเนินชีวิตกับคุณ
talking to you,
เดินไปกับคุณคุยกับคุณเสมอ
and empowering you to live in victory.
และพระองค์ก็คอยเสริมกำลังให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะด้วย
Start this day with this mindset
ก็ให้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยจิตสำนึกแบบนี้นะ ครับ
that God is with you and for you.
ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับคุณและก็อยู่ฝ่ายคุณเสมอ
Don't magnify the challenges you're facing.
อย่าไปขยายปัญหาที่คุณกำลังเจอให้มันใหญ่เกินไป
Tell your circumstances
บอกกับสถานการณ์ของคุณไปเลย
how great your God is
ว่าพระเจ้าของคุณยิ่งใหญ่เพียงใดนะครับ
and is working out all things for your good.
และพระองค์ก็กำลังทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ
Well, today's scripture
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้นะครับ
is Colossians 3:2.
อยู่ในโคโลสีนะครับบทที่3ข้อที่2
It says, set your mind on things above, not on things on the earth.
จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งซึ่งอยู่ที่แผ่นดินโลกนะครับ
Right here is one of the keys to living the life God has called us to live.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกุญแจที่จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าต้องการได้นะครับ
Did you know
คุณรู้ไหม
one of the most important things in your life
สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของคุณ
is this?
ก็คือ
Where is your mind set on?
ทุกวันนี้เนี่ยคุณจดจ่อความคิดจิตใจของคุณไว้ที่ไหน
Where is your mind focused on?
ความคิดจิตใจของคุณอยู่ที่ไหน
That can make us or break us.
เพราะว่าตรงนี้มันสามารถจะเป็นการเสริมสร้างเราหรือจะทำให้ชีวิตของเราแย่ลงก็ได้
Our life
ชีวิตของเรานะครับ
can reflect our mindset.
สามารถจะสะท้อนออกมาถึงความคิดของเรา
The focus of our mind
สิ่งที่ความคิดจดจ่ออยู่
determines the direction of our life.
ก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางในชีวิตของเราด้วย
You see, what you're experiencing right now, even in your emotions,
สิ่งที่คุณกำลังได้รับประสบการณ์อยู่ในขณะนี้นะครับ รวมไปถึงทางด้านอารมณ์ด้วย
is a reflection of where your mind is set on.
มันเป็นการสะท้อนให้คุณได้เห็นว่าความคิดของคุณเนี่ยจดจ่ออยู่ที่ไหน
This is a truth we cannot run <laughs> away from.
และนี่ก็คือความจริงที่เราเองไม่สามารถจะวิ่งหนีได้
All right, so we need to give importance to this.
เราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ
If you set your mind on the right things today,
ถ้าวันนี้เนี่ยคุณจดจ่อความคิดของคุณไว้ในสิ่งที่ถูกต้อง
nothing and no one can stop your peace.
ไม่มีอะไรไม่มีใครจะมาหยุดยั้งสันติสุขของคุณได้เลย
Nothing and no one can stop your success and victory.
ไม่มีใครไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งความสำเร็จหรือว่าชัยชนะของคุณได้เลย
I often say this,
และผมเองก็พูดแบบนี้บ่อยมากนะครับ
that many times
ว่าหลายๆครั้ง
our greatest enemy is our own mind.
ศัตรูตัวฉกาจที่สุดในชีวิตของเราก็คือความคิดของตัวเราเอง
Isn't that true?
คุณว่าจริงไหม
The greatest enemy can be our own mind.
ถือว่าเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดเลยนะครับกับชีวิตของเราก็คือความคิดของเรานั่นเอง
But if we choose to set our minds on the right things,
แต่ถ้าวันนี้นะครับเราเลือกว่าเราจะจดจ่อความคิดของเราไว้ในสิ่งที่ถูกต้อง
our minds can work to our advantage.
ความคิดของเราก็สามารถจะทำงานไปในทางที่ดีแล้วก็เกิดผลที่ดีกับเราได้
Our mind can propel us in the right direction.
ความคิดของเราสามารถที่จะนำเราเนี่ยไปในทิศทางที่ถูกต้องได้
You'll be surprised at how many times the Bible talks about the mind.
คุณก็จะรู้สึกแปลกใจเลยนะคะว่าพระคัมภีร์พูดเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเอาไว้เยอะมากนะครับ
About thinking on the things of God.
เกี่ยวกับการที่เราคิดให้ตรงกันกับถ้อยคำหรือว่าแนวทางของพระเจ้า
People can go crazy in the mind thinking about the wrong things.
การที่เราคิดถึงแต่ความคิดที่ไม่ดีคุณรู้ไหมครับว่าความคิดของเราเนี่ยมันอาจจะบ้าหรือว่าเสียสติไปได้เลยนะครับ
And that's not God's will for us.
และตรงนั้นเองก็ไม่ถือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเรา
God wants us to enjoy peace in our mind,
พระเจ้าต้องการจะให้เรามีความสุขกับสันติสุขที่ทำงานในความคิดของเรา
wisdom in our mind.
แล้วก็เป็นความคิดที่เต็มไปด้วยสติปัญญา
So the scripture here says,
และในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับได้บอกว่า
notice, set your mind on things above.
จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนหรือว่าปักใจของเราไว้กับสิ่งที่อยู่เบื้องบน
Not on things on the earth.
ไม่ใช่สิ่งซึ่งอยู่ที่แผ่นดินโลกนะครับ
So there are many things happening in the world today.
มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในโลกของเราทุกวันนี้
Many voices, many opinions,
มันมีเสียงต่างๆนานาความคิดเห็นเยอะแยะไปหมดนะครับ
many things that the world is putting out there for us.
หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้
But we have to choose
แต่เราต้องเลือกนะครับ
not to set our minds on the things of the world.
ว่าเราจะไม่จดจ่อความคิดของเราไว้กับสิ่งต่างๆของโลก
When we do this, this is really for our own benefit.
และเมื่อเราทำแบบนี้คุณรู้ไหมครับว่าเรานี่แหละเป็นผู้จะได้รับผลประโยชน์ที่ดี
Then what does God say we should set our minds on?
และพระเจ้าบอกว่าเราควรจะจดจ่อความคิดของเราไว้ที่ไหนครับ
On things above.
ไว้กับสิ่งต่างๆที่อยู่เบื้องบน
On things above.
ไว้กับสิ่งต่างๆที่อยู่เบื้องบน
The truth is this.
ความจริงเลยก็คือ
If you set your minds on the things of the world,
ถ้าเราจดจ่อความคิดของเราไว้กับสิ่งต่างๆในโลกนี้
you'll experience what the people experience.
เราก็จะได้รับประสบการณ์ที่ไม่แตกต่างจากผู้คนทั่วไป
But when you set your minds on things above,
แต่ถ้าเราจดจ่อกับสิ่งต่างๆที่อยู่เบื้องบน
you'll experience what God wants you to experience.
เราก็จะได้รับประสบการณ์ตามอย่างที่พระเจ้าออกแบบเอาไว้ให้เรา
Now you might say, what is the things above?
แล้วคุณอาจจะสงสัยนะว่าไอ้สิ่งที่อยู่เบื้องบนนี้มันคืออะไรหรอ
Some people may interpret this as think about heaven all day long.
บางคนก็อาจจะตีความหมายว่าเราควรจะคิดถึงสวรรค์กันทั้งวัน
Well, that's a good thing.
ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่นะครับ
But in the context, that's not what it's talking about.
แต่ถ้าเราพูดกันถึงในบริบทข้อนี้เนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าสวรรค์อย่างเดียวหรอกนะครับ
Before this, it says
คือก่อนหน้านี้เนี่ยพระคัมภีร์ได้บอกว่า
that we have to think on the things that where Christ is seated.
เราจะต้องคิดถึงสิ่งที่ตอนนี้พระเยซูคริสต์เนี่ยทรงนั่งอยู่หรือประทับอยู่
Christ is seated.
คิดถึงสถานที่ที่พระเยซูคริสต์กำลังนั่งอยู่
Now, if you compare this with the book of Ephesians 2,
และถ้าคุณเปรียบเทียบตรงนี้กับในหนังสือเอเฟซัสด้วยนะครับ
you will understand this,
คุณก็จะเข้าใจเลยว่า
that the phrase seated with Christ or Christ sitting
ประโยคที่บอกว่าตอนนี้พระเยซูคริสต์ทรงนั่งอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า
is a picture of the finished work of Jesus.
มันก็คือภาพแห่งการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู คริสต์
You see, in the Old Testament,
ในพันธสัญญาเดิม
the high priest had to go into the presence of God on behalf of Israel.
มหาปุโรหิตจำเป็นจะต้องเข้าไปอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าซึ่งเป็นตัวแทนของอิสราเอล
So that their sins can be forgiven and so that they can be blessed for a temporary period of time.
เพื่อที่เขาเองจะได้รับการอภัยจากความบาปของเขาแล้วก็ได้รับการอวยพรแต่ว่าแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ
But the high priest had to do this over and over and over again. The work was never finished.
แล้วมหาปุโรหิตจำเป็นจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกหน้าที่ของเขาจะไม่มีวันจบสิ้นลงได้เลย
But the Bible says Jesus came as our perfect high priest.
และพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระเยซูเสด็จมาในฐานะเป็นมหาปุโรหิตของเรา
And by one sacrifice,
และโดยการถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
he achieved eternal redemption for us.
พระองค์จึงได้ทำการไถ่บาปให้กับเราสำเร็จชั่วนิรันดร์
The Old Testament high priest could never sit down, could never rest.
มหาปุโรหิตในพันธสัญญาเดิมไม่มีโอกาสที่จะนั่งลงไม่มีโอกาสที่จะหยุดพัก
Because redemption was never complete.
เพราะว่าการไถ่ที่เขาทำนั้นมันไม่มีทางจะเสร็จสมบูรณ์ ได้
But Jesus' blood completed redemption perfectly.
แต่ว่าเลือดของพระเยซูคริสต์ได้ทำให้การไถ่ตรงนี้เสร็จอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
And the Bible says he sat down.
และพระคัมภีร์บอกว่า พระองค์ได้ทรงนั่งลง
So when the Bible talks about Jesus sitting,
เมื่อพระคัมภีร์พูดถึงจุดที่พระเยซูได้นั่ง ลง
it's talking about the victory of Jesus at the cross
ได้พูดถึงชัยชนะของพระเยซูคริสต์ที่บนกางเขน
and the finished work of redemption at the cross.
และมันเป็นงานแห่งการไถ่ที่เกิดขึ้นบนกางเขนนั้น
So when the scripture here says,
และเมื่อพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับได้บอกว่า
set your mind on things above,
จงเอาใจใส่หรือจดจ่อกับสิ่งที่อยู่เบื้องบน
it is saying,
ในความหมายตรงนี้ก็คือ
think on redemptive truths.
ให้เราคิดถึงความจริงเกี่ยวกับการไถ่
Think on the things Jesus has accomplished for you at the cross.
ให้คิดถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ไถ่คุณอย่างประสบความสำเร็จแล้วบนกางเขนนั้น
I mean, this sounds simple,
ตรงนี้อาจจะฟังดูแบบเรียบง่าย นะครับ
but I'm telling you, if we really practice this,
แต่ผมอยากจะบอกคุณนะครับว่าถ้าเราเนี่ยฝึกฝนที่จะทำหรือว่าคิดแบบนี้ทุกวัน
we'll walk in victory.
เราก็จะเห็นชีวิตของเรามีชัยชนะ
Some of us may be thinking, well, I know that already.
เราบางคนอาจจะคิดว่าฉันก็รู้แล้วแหละ
But are we practicing it?
แต่ว่าเราได้ฝึกทำกันทุกวันหรือเปล่า
Are we setting our minds on the truths that we already know?
เราได้จดจ่อความคิดของเราไว้ที่ความจริงซึ่งเราบอกว่าเรารู้อยู่แล้วหรือเปล่า
You may know a truth, but not spend the day focusing on it.
คุณอาจจะรู้จักว่าอะไรเป็นความจริงแต่คุณอาจจะไม่เคยใช้เวลาในการคิดถึงความจริงเลยก็ได้
You may know that Jesus won a victory for you.
คุณอาจจะรู้ว่าพระเยซูคริสต์มีชัยชนะให้กับคุณแล้ว
He purchased healing for you by his stripes.
และพระองค์เองก็ได้ทรงจ่ายราคาให้กับคุณด้วยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์เอง
He redeemed you from the curse by becoming a curse at the cross.
และพระองค์เองก็ได้ไถ่คุณจากทุกคำสาปแช่งโดยการที่พระองค์ยอมโดนสาปแช่งแทนคุณ
So you may know these truths,
คุณอาจจะบอกว่ารู้จักความจริงเหล่า นี้
but the question this morning is, are you setting your mind on these truths?
แต่คำถามที่ผมอยากจะถามคุณในเช้านี้เลยก็คือคุณเองได้จดจ่อแล้วก็คิดถึงความจริงแบบนี้เสมอทุกวันหรือเปล่า
Because that is what will cause us to walk in victory.
เพราะตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ
And so it's not just knowing,
มันไม่ใช่แค่การรู้อย่างเดียวนะครับ
but it's focusing on what we know.
แต่การที่เราจะต้องจดจ่อและคิดถึงสิ่งที่เรารู้ ด้วย
That our mind is consumed by this truth.
และความคิดของเราเองก็ควรที่จะเต็มล้นไปด้วยความจริงเหล่านี้
This is setting your mind on things above.
อันนี้ก็คือการที่เรานั้นจดจ่อความคิดของเราไว้ที่สิ่งเบื้องบน
So we have a choice to make today.
วันนี้เราก็มีสิ่งที่เราต้องเลือกนะครับ
As we begin this day,
เมื่อเราเองกำลังจะเริ่มต้นวัน ใหม่นี้
we will hear and see many things that's happening in the world.
เราเองก็จะได้ยินและก็ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายที่กำลังเกิดขึ้นในโลกของ เรา
But we can choose to set our mind on what Christ has accomplished.
แต่เราเองก็สามารถเลือกว่าเราจะจดจ่อความคิดจิตใจของเราไว้ ในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำเสร็จแล้ว
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you so much
พระบิดาขอบคุณพระองค์มาก
that the work of redemption is complete.
ที่งานแห่งการไถ่นั้นได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว
We have the victory.
เราเองมีชัยชนะแล้ว
We have healing.
เรามีการหายโรคแล้ว
We have peace.
เรามีสันติสุขแล้ว
We are blessed.
เราเป็นผู้ที่ได้รับการอวยพรแล้ว
Holy Spirit, help us
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ช่วย เรา
to stay focused on these truths today.
ให้เราจดจ่ออยู่ที่ความจริงนี้ตลอดทั้งวัน
Thank you, Father,
ขอบคุณพระบิดา
for who you are to us.
สำหรับผู้ที่พระองค์ทรงเป็นให้กับเรา
And thank you
และขอบคุณพระองค์
for a day of victory.
สำหรับวันแห่งชัยชนะ
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, thank you for staying with us.
ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้เนี่ยอยู่กับเราจนถึงตอนท้ายเลย
Have a wonderful weekend.
แล้วขอให้คุณมีความสุขมากๆในวันหยุดนะครับ
We'll see you next week.
อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ